สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ คลิปนี้ว่าด้วยเรื่องของบุพเพสันนิวาสจะชักพาชะตาความรักของคุณ ให้เป็นไปในทิศทางไหน เดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันจากคลิปนี้ได้เลย กดติดตาม กดกระดิ่ง กดยอมรับด้วยพลังงานบวก ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณและไปต่อกันเลย ถ้าท่านใดรู้สึกไม่ใช่ก็สามารถเลื่อนผ่านได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณสำหรับการ support Channel นี้เรื่อยมานะคะ Facebook Instagram ไลน์ แอด ลิงก์อยู่ใต้คลิปค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ บุพเพสันนิวาสนะคะ จะชักพาชะตาความรักและชีวิตของคุณ ให้เป็นไปในทิศทางใดบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเอาละค่ะ Energy ของ Ten of Swords อืม อืม ขึ้น The Lover ดีมากเลยนะคะโอเค Eight of Wands ดีมากทีเดียวนะ อืม Four of Pentacles บุพเพสันนิวาสจะชักพาชะตาความรักของคุณให้เป็นไปในทิศทางอบอุ่นและมีความสุขมากๆเลย ตอบได้ง่ายมากเลยเพราะการ์ดเคลียร์ทุกใบนะคะ สิ่งใดที่หวังสิ่งใดที่รอ การรอคอยหน้าที่จะสิ้นสุดลงนะคะ Ten of Swords ภายใน สิบ ชั่วโมง สิบ วันนะคะ หรือภายในเดือน สิบ หรือมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับเลข สิบ โชคชะตาหรือว่าบุพเพสันนิวาสจะนำพาให้คุณได้เจอคนที่คุณดึงดูดเขา เป็นคนในแบบที่ใจคุณต้องการนะคะ ตัวคุณเป็น Queen of Wands นะ คุณพยายามดึงดูด หรือว่าคุณน่ะเป็นแรงดึงดูดชั้นชั้นเยี่ยมเลย คุณจะดึงดูด Emperor ของคุณเข้ามา แต่ทีนี้เนี่ย เอ่อ Energy ออกมาบอกว่า บุพเพสันนิวาสจะให้โอกาสให้คุณตัดสินใจเลือกนะคะ ดังนั้น The Wish One ก็จะต้องเลือกอย่างชาญฉลาดด้วยว่าสมควรที่จะใช้ชีวิตอยู่กับใคร หรือว่าสมควรที่จะรักใคร เพราะหนนี้บุพเพสันนิวาสอาจจะชักพาใครบางคนเข้ามาในชีวิต ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งนั้นเป็นเนื้อคู่ของคุณ แต่อาจจะเข้ามาประมาณนะคะ ไม่ใช่ประมาณหรอกคุณมีเกณฑ์ก็จะต้องเลือกสองคนแน่ๆนะคะ อืม เดี๋ยวอ่านเป็นเคสให้ดีกว่า มันเหมือนว่าบางท่านอธิษฐานพ่วง อธิษฐานพ่วงคือคุณมีคนแอบชอบ มีคนในใจ มีคนปรารถนาให้ได้กลับมานะคะ คุณอธิษฐานพ่วงว่าขอให้เขาคนนี้กลับมา หรือไม่งั้นก็ขอพบเจอคนใหม่ที่ดี คุณจะได้แบบนั้นเลยนะคะ เพราะ The Lover Two of Wands คุณจะต้องตัดสินใจเลือก รวมถึง Magician Emperor เลือกในสิ่งที่คุณขอไว้นั่นแหละ เพราะบุพเพสันนิวาสจะชักพาให้คนที่มีชะตาผูกพันกัน กลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะชักพาเนื้อคู่นะคะ ที่มีด้ายแดง soulmate ที่แท้จริงเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน ในเร็ววันนี้ด้วยนะ Eight of Swords ดังนั้นหมายความว่า โชคชะตาของคุณนับจากนี้บุพเพสันนิวาสจะให้คุณได้เจอทั้งคนในใจ แล้วก็คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ดังนั้น Queen of Swords เลือกให้ดีว่าจะตัดใครออกจากชีวิตจะไปต่อกับใคร ในท้ายที่สุดคุณจะได้อยู่กับคนที่พึงพอใจ มีความสุขตอบโจทย์คุณได้ทุกอย่างนะคะ ทีนี้ในกรณีที่คุณไม่ได้อธิษฐานพ่วงอะไรใด ๆ เลยนะคะ คุณคนโสดนะโสดจริงๆนะโสดมานานด้วย อาจจะโสดเป็นสิบปี หรือจนกระทั่งคุณอายุเยอะนะคะ คุณก็มีความรู้สึกว่า จริงๆแล้วลึกๆแล้วมีคนรอคุณอยู่ คุณรู้อยู่แก่ใจเสมอ ความเป็น Queen of Wands เนี่ยรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ คุณก็จะไม่ได้ซี้ซั้วรักใครง่ายๆหรอกนะ อยู่ไปอย่างนี้แหละจนกว่าจะเจอ ถึงเวลาที่จะได้เจอสักทีแหละนะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะคนในครอบครัวของคุณชักพาให้ได้เจอ คนที่คุณรักที่สุด หรือว่าคนที่เขารักคุณที่สุด อาจจะเป็นเหตุชักพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันนะคะ โชคชะตาจะนำพาให้คนที่อยู่ไกลกันอยู่คนละซีกโลกมาเจอเจอกันได้ด้วย หรือว่าอยู่คนละจังหวัดเนี่ยมาเจอเจอกันได้ด้วย คุณอาจจะเคยอธิษฐานไว้เมื่อตอนก่อนที่คุณจะแต่งงานนะคะ หรือว่าเมื่อตอนที่คุณยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะเพราะ Magician ขึ้น Emperor คุณขอเนื้อคู่ที่เรียกได้ว่ามีบุญบารมีนะคะ เนื้อคู่ที่มีพร้อมนะคะในเรื่อง ความในเรื่องของความร่ำรวยอะทรัพย์สิน คุณผู้ชายก็อาจจะขอคุณผู้หญิงที่เรียกว่ามีพร้อมนะคะ เป็นคนที่มีเหตุมีผล เป็นคนที่จะอยู่กับคุณไปจนตลอดชีวิตนะคะ ไอ energy ของตรงนั้นนะคะ บุพเพสันนิวาสกำลังจะนำพามาให้คุณได้เจอณห้วงเวลานี้ ระยะเวลาบอกไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นนะนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นยังไงดูง่ายๆมากเลยว่าเขาจะเป็นอย่างที่คุณอธิษฐานขอพรไว้ ไปนึกย้อนดีๆนะว่าขออะไรไว้บ้างนะคะ คุณก็ได้เจอคนดีๆแบบนั้นแหละนะ เพราะว่าโชคชะตากำลังทำงานอยู่ บุพเพสันนิวาสผลนี้เนี่ยเกี่ยวเนื่องกับโชคชะตา เกี่ยวเนื่องกับแรงบุญแรงอธิษฐาน ซึ่งเป็นตัวกำหนดโชคชะตาของคุณ อาจจะอธิษฐานไว้นานแล้ว คุณอาจจะรู้สึกว่าคงไม่ได้แล้วล่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นับคำอธิษฐานอยู่นะ แต่คุณจะได้หรือไม่ได้อ่ะมันอยู่ที่เวลาเหมาะสม นะคะ คุณอาจจะต้องโสดซะก่อน คุณอาจจะต้องพ้นจากคู่เทียมซะก่อนนะ ตอนนี้คือพ้นแล้ว บุพเพสันนิวาสก็กำลังทำงานเต็มที่ ทีนี้มันมีกรณีบางกรณีที่เหมือนคุณน่าที่จะมีคนคุยอยู่แล้วนะคะ บุพเพสันนิวาสจะทำให้คุณรู้เห็นความจริง ให้คุณสามารถตัดสินใจเลือกคนที่ใช่ได้อย่างชัดเจนมากที่สุด ทีนี้บุพเพสันนิวาสจะนำพาใครเข้ามาในชีวิตคะ The Lover นำพาคู่แท้รักแท้มาแน่ๆเลยนะคะ เอ่อ Energy เนี้ยออกมาทำไมถึงตอบกว้าง เพราะว่า Magician มันขั้น Emperor ไปแล้วอะนั่นหมายความว่าคุณอยากได้อะไรคุณได้สิ่งนั้นเลย แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ดังนั้นไปกำหนดจิตให้ดีว่าอยากได้รูปร่างหน้าตาแบบไหนเงินทองเป็นยังไงนะคะ ขอพรไว้แล้วก็ให้วางใจได้เลยนะคะ Eight of Wands มันเหมือนจะได้เจอในเร็วนี้นะคะ จะได้เจอผ่านทางคนที่รักคุณที่สุด หรือว่าอาจจะในโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียเนี่ยมีคนมาคุยเยอะก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องสแกมเมอร์ให้ดีนะคะ คุณมีเกณฑ์การจะบล็อกคนที่ไม่ได้มีชะตาผูกพันกันอย่างแท้จริงออก หรือคนที่ไม่ได้มีชะตาผูกพันกับคุณอะบล็อกคุณไปก็ไม่ต้องรู้สึกเสียใจนะ แต่มองดูว่าคุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะ ก้าวต่อไปได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะถึงวินาทีของคุณที่คุณจะได้รับชัยชนะ ได้รับรักแท้ของคุณแล้วหนนี้นั่นเอง เขาหรือเธออาจจะเป็นคนแดนไกลก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติอาจจะอยู่ไกลกันได้นะคะ เอ่อ มองดูว่าไม่น่า ไม่น่าจะใช่พื้นที่เดียวกัน อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันนะ คนละจังหวัด คนละประเทศ มีความต่างกันค่อนข้างเยอะ เพราะตัวเขา Emperor เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณเยอะเลย หรืออาจจะสลับกันนะคะ อายุค่อนข้างที่จะมากกว่าคุณนะ Queen of Swords ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ โชคชะตาหรือว่าบุพเพสันนิวาสให้โอกาสเต็มที่ในการที่คุณจะเป็นผู้นำนะ คุณตัดสินใจเลือกได้ แล้วที่สำคัญที่สุด คนที่จะเข้ามาเนี่ย เขาก็จะรักแล้วก็ให้เกียรติคุณมากๆนะ ถึงเวลาที่คุณจะได้เป็นที่หนึ่งสำหรับคนที่เขาต้องการคุณจริงๆแล้วด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นยังไงไม่รู้แหละ แต่คนนี้ บุพเพสันนิวาสพลิกผันดวงชะตาของคุณละ ให้คุณก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะ ขออภัยนะคะ ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็ได้ในสิ่งที่คุณต้องการครบเลยนะคะ Energy Four Pentacles อยากได้อะไรบ้างในตัวคู่ของคุณอ่ะ คุณจะได้สิ่งนั้นนะ อาจจะได้ดีมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป นะคะ เอาล่ะ ไหนดูซิ คนคนนี้อาจจะ เป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูได้ Energy ธาตุไฟเยอะอยู่นะ เอาล่ะ เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานมั่นคงมากทีเดียว นะคะ เป็นคนที่มีหลักมีฐานทางครอบครัว เป็นคนที่ฉลาดในการใช้ชีวิต ฉลาดเลือกตัดสินใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรักมั่นคงค่ะ เป็นคนที่เวลารักใครแล้วก็จะดูแล take care ชีวิตเป็นอย่างดีเลย เพราะ Emperor ปฏิเสธไม่ได้มันคือความสมบูรณ์แบบเหมือน Empress นั่นเองนะคะ ระยะเวลาบอกไปแล้ว การงานบอกไปแล้วนะคะ ทุกอย่างโดยรวมแหมอยากจะบอกว่ามันจบทั้งยังไม่เริ่มเลยนะ คำทำนายคือมันดีมากจริงๆอะ่ะ ดีสมบูรณ์แบบเลยแหละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ การรอคอยสิ้นสุดลงละ ความเหนื่อยความอะไรใดๆก็ไม่มีมาให้คุณได้ต้องรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ก็ถึงเวลาที่บุพเพสันนิวาสจะได้ทำงานให้คุณสักทีและระยะเวลานี่ค่อนข้างเร็วด้วยนะ ไม่ได้ช้าเลยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำตอบจาก Answer of Angel กันหน่อยนะคะอืม Angel บอกว่า wait นะคะ อดใจรอนะ หรือว่าคุณตัดสินใจรอมาเนิ่นนานแล้วในครั้งนี้เพราะอ่านมองดูว่าความสำเร็จมันเข้ามาแล้วเห็นไหมคะ opportunity โอกาสครั้งสำคัญ ในการที่คุณจะได้พบเจอเขาหรือเธอคนนี้ ในเร็วๆนี้นะคะ มันกำลังจะเกิดขึ้นจริงแล้วขอให้เตรียมมีความสุขนะคะ ได้เลย ในวันข้างหน้าบุพเพสันนิวาสก็เตรียมทำหน้าที่ yes นะคะ มอบทุกสิ่งที่คุณต้องการให้ทั้งหมดเลยนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ อะไรที่มันเสียแล้วเสียไปนะ ไม่ต้องรู้สึกเสียดายหรือเสียใจ เพราะนอกจากนี้บุพเพสันนิวาสจะพลิกผันพลิกชะตาให้คุณได้เจอเนื้อคู่นะคะ ได้เจอรักแท้ที่ดี ได้เจอชีวิตที่มันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ ร่วมกันนะ เป็นความรักที่ดีที่เกื้อหนุนที่ทำให้มีความสุขในภายภาคหน้า แม้ว่าจะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ก็อาจรู้สึกว่ามันดีมากๆจริงๆ ขอให้คุณได้ประสบพบเจอกับเขาหรือเธอคนนั้นในเร็ววัน แล้วก็ขอให้บุพเพสันนิวาสทำงานในชีวิตคุณในเร็ววันโดยพลันทันทีนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ